ค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคาบนี้กันนะคะ เราก็ขอทบทวนความรู้ของคาบที่แล้วก่อน ก็คือคาบที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรไปคะจำได้ไหม จำได้ใช่ไหมคะ คือเรียนเรื่องสัดส่วนของคนค่ะ ก็คือเราเรียนเรื่องการวาด รูปคนแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนจำได้ไหมว่าคนมีกี่สัดส่วน8ค่ะ ก็คือสัดส่วนของแต่ละส่วนก็คือจะเท่ากับขนาดของหัวนะคะ วัดลงมา8ส่วน ค่ะ ตามแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่เรียนกันคราวที่แล้วยังจำได้กันอยู่ไหม ค่ะ ครูก็ได้ให้การบ้านนักเรียนกลับไปทำกันใช่ไหมคะ ให้เราเติมเสื้อผ้าแล้วก็เนื้อหนังของตัว ก้างปลาที่เราได้วาดกันไปในห้องทั้ง 20 ตัวทำกันเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จชัวร์ๆเลย โอเคไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันตอนท้ายคาบกันนะคะตอนนี้เรามาเริ่มเรียนกันในคาบวันนี้ก่อนค่ะ วันนี้คาบนี้ที่เราจะเรียนกันเราก็จะมาเจาะเฉพาะสัดส่วนนะคะของมนุษย์ก็คือใบหน้าของคนค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถรู้สัดส่วนใบหน้าของคนได้ เราก็จะสามารถนำไปวาดภาพ portrait หรืออะไรได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็ตามสัดส่วนที่เห็นบนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีการสาธิตวิธีการวาดให้ดูอย่างง่ายๆค่ะ เพราะงั้นนักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก็คือดินสอนะคะ แล้วก็กระดาษค่ะ ค่ะ มาเริ่มวิธีการสาธิตกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ขั้นแรกของการวาดสัดส่วนของใบหน้าหรือว่าใบหน้าคนนะคะ ก็คืออย่างแรกนักเรียนต้องแบ่งเส้นขั้นกลางก่อนค่ะ ลากลงมาเลย เอาให้กลางกระดาษนะคะ จากเราวาดเส้นตรงกลางกระดาษแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งสัดส่วนของใบหน้าเป็น3สัดส่วนครึ่งค่ะ สัดส่วนที่1ขีดไปก่อน ทั้ง3สัดส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะครึ่งเดียวนะคะ เส้นที่5ค่ะ แต่ละจุดก็คือจุดนี้จนถึงจุดนี้นะคะ จะเป็นบริเวณของคางมาถึงที่จมูกค่ะ จุดที่2ไปถึงจุดที่3จะเป็นบริเวณของจมูกไปถึงโหนกคิ้วค่ะ ส่วนจุดที่3ไปจุดที่4จะเป็นจุดบริเวณโหนกคิ้วไปถึงไหล่ผมค่ะ ส่วน จุดที่5นะคะ จากจุดที่4ก็จะเป็นไหล่ผมไปถึงกะโหลกศีรษะนะคะ ค่ะ หลังจากนักเรียนแบ่งแล้วนะคะ ให้เราวาดวงกลมบริเวณด้านบนแทนกะโหลกศีรษะของคนค่ะ ค่ะ เมื่อเราวาดวงกลม จากจุดที่2ไปถึงจุดที่5นะคะ จุดสุดท้ายเราก็จะได้กะโหลกศีรษะของคนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาวาดโครงสร้างหน้าทั้งสองด้านนะคะ นี้เป็นคางค่ะ ก็คือใบหน้าของจะได้รูปหน้าแล้วก็คือใบหน้าของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ จะไม่เหมือนกันค่ะ ของผู้หญิงจะมีความเรียวเล็กกว่าค่ะ ผู้ชายจะมีกรามที่ใหญ่กว่านะคะ ค่ะ โอเค มาขั้นต่อไปกันเลยก็คือ ตอนเราต้องเริ่มวางจุดของจมูก จุดของจมูกจะอยู่บริเวณเส้นที่2นะคะ ตรงจุดนี้ เมื่อเราวาดจมูกแล้ว ตอนนี้เราจะมาเริ่มวางตำแหน่งของปากแล้วก็ตาค่ะ โดยปากนะคะ ก็จะเกิดจากการที่เราแบ่งครึ่งเส้น ที่1กับ2 แบ่งครึ่งค่ะ บริเวณปากขอบปากด้านล่างก็จะอยู่ตรงเส้นที่เราแบ่งครึ่งนะคะ ปากจะอยู่เหนือเส้นที่เราแบ่งครึ่งไว้นะคะ เราก็จะมาวางตำแหน่งตาก่อนค่ะ ตำแหน่งตานะคะ ตรงหัวตาค่ะ จะอยู่บริเวณเดียวกับปีกจมูกค่ะ ลากมา ค่ะ พอหัวตาอยู่บริเวณตรงกับ ปีกจมูกแล้วนะคะ เราก็มาวาดตาเลยค่ะ ตา อ๋อ ตำแหน่งของตานะคะ จะต่ำกว่าตำแหน่งของเส้นที่3ค่ะ เพราะว่าเส้นที่3คือตำแหน่งของโหนกคิ้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเท่าขนาดของตานะคะ เอาใส่ลูกตา ส่วนตำแหน่งของมุมปากนะคะ จะตรงกับบริเวณของดวงตาค่ะ ลากลงมา จากนั้นเราก็มาวาดปาก ตรงนี้คือโหนกคิ้วนะคะ เพราะงั้นคิ้วก็จะเหนือตาขึ้นมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง การวาดผมนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ เส้นที่4นะคะ คือเส้นลายผมค่ะ เราก็วาดขอบ เส้นผมนะคะ ผมของคนเราอ่ะจะฟูขึ้นมากว่ากะโหลกศีรษะนิดนึงนะคะ เพราะงั้นเราก็เติม ต่อมาเราก็จะมาใส่หูก่อนนะคะ หูนะคะ ตำแหน่งของหูจะอยู่ระหว่างบริเวณดวงตาค่ะ ถึงปลายจมูกค่ะ เอาวัดเลย เมื่อเราได้หูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมผมลงมา นิดหนึ่ง ค่ะ นี่เราก็คือจะได้การวาดสัดส่วนของใบหน้าอย่างง่ายแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการสาธิตวาดใบหน้าสัดส่วนของคนอย่างง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวครูจะปล่อยให้นักเรียนได้ จับคู่กันวาดใบหน้าของเพื่อนค่ะ โดยไม่ต้องลงแสงเงาหรือลงสีนะคะ แค่วาดเอาไลน์เหมือนที่วาดไปเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ก็ ใครมีข้อสงสัยสัดส่วนของใบหน้าตรงไหนหรือเปล่า ค่ะไม่มีนะคะงั้นครูถามกลับค่ะว่านักเรียนคิดว่านักเรียนได้ประโยชน์อะไรจากการสอนทั้งคาบที่แล้วแล้วก็คาบนี้คะเกี่ยวกับการวาดคนค่ะ ค่ะประโยชน์ที่ได้นะคะ มีมากมายอย่างเช่นเรานำไปใช้ในงานออกแบบต่างๆนะคะอย่างงานออกแบบแฟชั่นค่ะ นี้ก็ต้องรู้สัดส่วนของคนใช่ไหมคะแล้วก็งานออกแบบทางสถาปัตย์ค่ะซึ่งทางสถาปัตย์นะคะก็จะทำให้งานออกมาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะแล้วยังเป็นพื้นฐานของการนำไปวาด คนแบบก่อนที่นักเรียนจะลงสีหรือแรงเงาได้อีกด้วยค่ะ ค่ะก็การสอนวันนี้การสอนวาดใบหน้าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ